สวัสดีครับ อยู่กับพวกเรา Mindphp ครับ วันนี้ก็จะมาในเรื่องของการติดตั้ง Python 2 เวอร์ชันทั้งเวอร์ชัน2 และเวอร์ชัน3 ลงบน Windows ตัวเดียวกันนะครับ ก่อนที่จะทำการติดตั้งก็เราก็เตรียมข้อมูลสำหรับไฟล์ในการดาวน์โหลดเวอร์ชัน Python ก็สามารถเข้าได้ที่เว็บ Python ได้โดยตรงเลยนะครับ เวอร์ชันล่าสุดก็จะเป็นตรงนี้นะครับ Python 3.12.3 อะไรพวกนี้ เราก็ดาวน์โหลดไปนะครับ แล้วก็ไปหาเวอร์ชัน2ล่าสุดก็น่าจะเป็นเวอร์ชันนี้นะครับ เท่าที่ผมดูมาก็จะเป็น 2.7.18 ก็เลือกไปตามที่ Windows เรารองรับนะครับ ส่วนมากก็เป็น 64 บิตแหละ ก็เลือกไปดาวน์โหลดรอไว้ โอเคครับ เมื่อทำการดาวน์โหลดไฟล์มาเตรียมรอไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ย ก่อนอื่นเราจำเป็นที่ต้องตรวจสอบในเครื่องเราก่อนว่ามีติดตั้งไว้อยู่แล้วเวอร์ชันอะไรนะครับ ใช้คำสั่งตรวจสอบจาก cmd ครับ ในช่องค้นหาได้เลยครับ พิมพ์ไป cmd ครับ เข้าไปที่โปรแกรม Command Prompt ครับ เป็นวิธีตรวจเช็คที่ง่ายที่สุดแล้ว แล้วก็ลองเช็คดูครับ where Python โอเค อันนี้ก็คือมีตัวติดตั้งรออยู่นะครับ แต่ยังไม่มี จะขึ้นเป็นบรรทัดเดียวแบบผม ถ้าใครที่ยังไม่มี ถ้าใครที่มีแล้วมันก็จะขึ้นเป็นเวอร์ชัน3.12 อะไรพวกนี้ยาวๆอีกบรรทัดหนึ่งนะครับ แล้วก็ลองเช็คดู where Python 3 มีหรือยัง ยังไม่มีนะครับ where Python 2 มีหรือยัง ยังไม่มีเช่นเดียวกัน ลองเช็คเวอร์ชันดูก็ได้ครับ ถ้ามีแล้วมันจะมีเวอร์ชันแสดงให้ ยังไม่มีนะครับ โอเค เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วเราก็เตรียมตัวไฟล์ติดตั้งได้เลยสำหรับในการติดตั้ง Python นะครับ เราก็แนะนำให้ติดตั้งเป็นตัวเวอร์ชัน3 ก่อนนะครับ เพราะว่าเราติดตั้งตัวไหนไปก่อนเนี่ย มันก็จะเป็นตัวเริ่มต้นในการดึงไปใช้งาน เป็นตัว default นั่นเองในระบบของ Windows นะครับ ผมก็ลองติดตั้งนะครับ ตัวเวอร์ชัน3.12 ตัวล่าสุดก่อน ก็ลอง customize ดูครับ Option Field ก็ไม่ต้องตั้งค่าอะไร สิ่งที่สำคัญสำหรับการติดตั้งคือเราต้องติ๊ก add Python to environment variable นะครับ เพราะว่าเราจะสามารถดึงใช้พวกคำสั่ง Python ได้ ขั้นตอนนี้สำคัญนะครับ เราจำเป็นที่จะต้อง add Python to environment variable ตรงนี้สำหรับเวอร์ชัน3 เหมือนเป็นการติดตั้งในการดึงไปใช้งานนะครับ ให้ง่ายขึ้น มันก็จะดึงใช้งานได้ทุกที่ กด add แล้วก็กดเลือกสถานที่เก็บตั้งไฟล์นะครับ อันนี้ก็จะเป็น drive C นะครับ install ได้เลยครับ กด close ได้เลยครับ ทีนี้เราลองมาเช็คดูครับ เห็นไหมครับ มีตัว 312 เพิ่มขึ้นมาแยก ตัวนี้เป็นตัวที่ติดตั้งมาใหม่เมื่อกี้นี้ ลองเช็คเวอร์ชันดูนะครับ ก็จะเป็นเวอร์ชัน Python 3.12 ตอนนี้ก็เวอร์ชัน2 ยังไม่ติดตั้งนะครับ เราก็ไปติดตั้งเวอร์ชัน2 กันนะครับ ที่เราดาวน์โหลดมา ก็ติดตั้งง่ายๆเลยครับ install of all user สำหรับทุก user หรือว่าสำหรับ user เราสำหรับ Windows เรา ก็ติดตั้งที่ไหน Python 2.7 ก็เดี๋ยวจำ path ตรงนี้ให้ดีนะครับ แล้วก็ next ไป ไม่ต้องไปยุ่งอะไรครับ กดติดตั้ง next อย่างเดียวครับ ยกเว้นเสียว่าเราต้องการเปลี่ยนตำแหน่งในการติดตั้ง ระบบก็จะทำการถามอีกครั้งนะครับ ว่าตกลงหรือเปล่า แล้วก็ yes ไป เราระบบทำการติดตั้งให้เสร็จเรียบร้อย จากนั้นกด finish ครับ โอเคครับ ลองมาเช็คดูอีกทีหนึ่งครับ ว่ามีเวอร์ชัน2 ขึ้นมาหรือยัง เวอร์ชัน3 มาแล้ว ลองดูเช็คด้วยคำสั่งเจาะจงอีกทีนึงครับ Python 3 where Python 2 ยังไม่มี ระบบยังไม่มี ในส่วนนี้เห็นไหมครับ มันจะไม่มีให้ติ๊กเลือกเหมือนเวอร์ชัน3 ก็คือ add Python to environment variable เราต้องไปทำการเพิ่ม path ในการเรียกใช้คำสั่ง Python 2 ให้ได้จากทุกที่ ยกตัวอย่างจาก cmd จาก command prompt ที่เราใช้อยู่อย่างเงี้ย มันก็ยังไม่สามารถดึงเห็น เราต้องไปตั้งค่าตรงนี้ครับ เข้าไป search หาครับ edit the system environment variable กดโปรแกรมนี้ขึ้นมาครับ ก็จะเล็กหน่อยนะครับ มาที่แถบ advanced ตรงนี้นะครับ แล้วก็ environment variable คลิกเข้าไปได้เลย เลื่อนลงมาดู path ด้านล่างนะครับ path ตรงนี้แหละครับ กด edit เข้าไป เห็นไหมครับ ในระบบมีเป็น Python 3.12 ให้ เราต้องทำการสร้างเวอร์ชัน2 ตรงนี้เพิ่ม path เข้าไปในการเรียกใช้คำสั่ง แล้วก็ไปดูนะครับในโฟลเดอร์ของเรา ดูนะครับในโฟลเดอร์ของเรา Python 2.7 ที่เราติดตั้งไว้เมื่อกี้นี้เราก็ copy path ตรงนี้ไปครับ แล้วเปิดโปรแกรมนี้ขึ้นมากด new ครับ แล้วกดวางครับ เรียบร้อยแล้วครับ กดโอเคไหมครับ อีกส่วนหนึ่งครับ สิ่งที่จำเป็นมันจะยังใช้งานไม่ได้ เราต้องไปใช้พวก เข้าไปที่โฟลเดอร์สคริปต์ครับ ใน Python 2.7 เวอร์ชัน2 นี้แหละ เพราะจะเรียกใช้คำสั่งพวก pip อะไรต่างๆ ในนี้ไปนะครับ กดดูครับ กด copy path ข้างบนมาครับ แล้วก็กด add ครับ ไปที่เดิม path edit กด new กดวาง กดโอเค กดโอเคครับ ปิดไปครับ จากนั้นลองทดสอบดูครับ where Python 2 จะเห็นได้ว่า ระบบยังไม่แสดงนะครับ บางครั้งเราก็จำเป็นที่ต้องเปิดปิด command prompt ใหม่หรือว่า terminal ใหม่ โอเคครับ ลองมาเช็คดูครับ where Python เหมือนเดิม จะเห็นได้ว่ามีตัวติดตั้ง Python 2.7 เพิ่มขึ้นมาแล้ว ทีเนี้ยในการเรียกใช้คำสั่ง Python เนี่ย where Python 2 จะใช้งานยังไม่ได้เหมือนกัน เรากลับไปที่ไฟล์โฟลเดอร์ของ Python 2.7 นะครับ กลับมาที่ตัว Python application ก็ตั้งเป็น Python 2 ขึ้นมานะครับ ให้มันแยกแยะ เพราะว่าตอนนี้ถ้าเป็น Python ธรรมดาเวอร์ชัน3 เราดึงไปใช้อยู่เห็นไหม เราลองพิมพ์ดูก็ได้ครับ Python ธรรมดา มันจะเป็นเวอร์ชัน3.12.3 นะครับ เราลองใช้เป็น Python 2 ระบบก็จะมองเป็น 2.7.18 ให้แล้ว ตอนนี้ก็คือจะมองเห็นแล้ว แต่ต้องแยกแยะใช้ตามคำศัพท์นะครับ where Python 2 น่าจะเจอแล้วครับ รอบนี้ โอเค เพราะว่าเราเปลี่ยนชื่อแล้ว ประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ ในการติดตั้งตัว Python 2 เวอร์ชันบน Windows เดียวกันสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ ขอบคุณมากครับ